ถ้าถามถึง
ค่ะ
เรื่องบวชพี่ขันดีกว่า
ใช่ค่ะก็ ใกล้แล้วนะคะก็ เห็นพี่ขันบอกว่าจะเป็นเดือนมกราคมแล้วค่ะก็วันก็ยังไม่ทราบแน่นอนค่ะก็ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะเรื่องเตรียมงาน
คืบหน้าริต้าก็ เห็นเขาพยายามท่องบทสวดทุกวันเลยค่ะจริงๆค่ะแล้วเขาก็แบบ มันอ่านยังไงด้วยความที่เขาโตที่อเมริกาค่ะเขาก็จะมาปรึกษาริต้าเรื่องคำอ่านบ้างอะไรบ้างแต่ก็ดีใจค่ะอย่างตอนนี้เห็นเขา ท่องบทสวดมนต์ทุกวันเลยแล้วก็สวดทุกวันเลยค่ะ
มีคนสอนไหมคะเพราะว่าค่อนข้าง
ดีค่ะ ตอนนี้มัน ก็มีแอปค่ะ <laughs> ก็มีแอปแบบช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นก็ดีมากๆเลยค่ะค่ะ
แล้วตัวพี่ได้ช่วยงานอะไรที่เขาแบบให้ช่วย
ก็ มีช่วยบ้างค่ะก็ช่วยแบบเท่าที่ช่วยได้เรื่องอ่านให้ฟังหรือ ท่องให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางตัวที่เขาแบบมันใหม่อะค่ะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ใช้ภาษาแบบบาลีแบบนั้นนะคะก็มี
ได้
guideline บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้กำลังใจพี่ขัน
ให้กำลังใจมากเลยแต่ว่ามันสำหรับคนที่ไม่เคยทำมันอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆก็ต้องทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นว่าเขาตั้งใจมากๆเลยแล้วก็จะไปบวชป่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจกับเขามากค่ะ
ดูไว้ที่ไหนคะ
ที่จังหวัดเลยค่ะใช
ตัว่พี่หันเขาเริ่มมีแบบงานอะไรอย่างงี้เพื่อแบบท่องสวดมนต์
ก็ดีใจค่ะ ก็มีนะคะก็มี
ก็คือตอนนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าพี่ขันกันแล้วใช่ไหมครับพี่ด้า
ก็น่าจะเห็นอยู่นะคะก็น่าจะก็ยังมีอยู่แต่ว่าเขาก็เริ่มช่วงพอหลังปีใหม่ก็จะไม่รับแล้วก็เตรียมตัวเต็มที่เลย
เห็นเขาพยายามอย่างนี้เราดีใจไหมคะเพราะว่าผู้ชายส่วนมากจะแบบเรื่องบวชอาจจะ
ก็ดีนะคะ ดีค่ะก็ดีอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ดีใจมากๆค่ะ
อย่างหลายคนจะรอดูว่าพี่ริต้าจะถือหมอนหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อค่ะก็ถืออะไรก็ได้ค่ะวันนั้นนะคะริต้าไม่ ถือคือไม่คิดมาก อะไรก็ถือก็ช่วยเต็มที่แล้วว่าเป็นงานบุญก็ให้ทำอะไรก็ทำ
อย่างพี่ขันมีบอกให้พี่ริต้าถืออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีแบบให้
เขาไม่เห็นพูดตรงนี้เลยอะค่ะก็ถือ
เออถือหมอน
เดี๋ยวคุณแม่ให้ถืออะไรก็ถือได้หมดค่ะ
คือยังไม่ทราบว่าถืออะไรใช่ไหมคะ
ยังไม่ทราบจริงๆเลยค่ะยังไม่ทราบจริงๆค่ะ
แต่ว่าพี่ขันได้พี่ขัน
คิดว่าพี่หันเตรียมงาน
ก็ช่วยงานช่วยเตรียมงานนะคะช่วยเท่าที่เราช่วยได้อะค่ะ
คิดว่าพี่เขาจะเตรียมงานทันไหมครับเพราะเขาทำงาน
ก็น่าจะทันนะคะก็น่าจะทันอย่างนี้เขาก็เตรียมตัวมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ที่
ค่ะ
เลือกไปเป็นแบบวัดป่า
เขาคงอยากจะ มั้งคะริต้าว่าต้องสัมภาษณ์ตัวเขาด้วยแต่ริต้าว่าเขาคงอยากที่จะ ไม่อยากอยู่วัดสบายๆอยากไปแล้วก็รู้สึกว่าตัดกิเลสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะริต้าว่าคงเป็น feel แบบนั้นนะคะ
แต่ว่างานก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแบบเรียบง่าย
ค่ะ ไม่ค่ะก็บวชกรุงเทพเสร็จแล้วเขาก็จะไปอยู่ที่เลยเลย
บวชกรุงเทพจะประมาณกี่
ค่ะ
วัน
ไม่ทราบเลยแบบเหมือนบวชปุ๊บก็เลยอะค่ะใช่แต่ว่ามีงานบวชที่กรุงเทพเพราะว่าเพื่อนๆครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างพี่ขันนี้จะบวชสักนานไหมคะพี่
ค่ะ ไม่ทราบเลยอันนี้ต้องถามเขาเนาะแต่เขาก็มีงานรออยู่เขาคงบวชนานไม่ได้ค่ะ
แล้วตัวพี่ริต้าเองอะครับเรื่องละครอะไรอย่างงี้ตอนนี้เห็นว่าถ่ายทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะใช่ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูกันเร็วๆนี้ค่ะต้นปีหน้าก็จะได้เห็นผลงานของต้า
จะไป
ไปใส่บาตรที่นู่นเลยค่ะ
พร้อมกันเลย
ไว้ใกล้ๆ
วัดป่านี้เราไปใส่บาตรได้ไหมคะ ริต้าไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าไปได้ก็อยากไปค่ะ